หลายท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่ายอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะ ซึ่งเขาในตอนนี้น่าจะมีความรู้สึกว่าสถานการณ์หลายๆอย่างมันค่อนข้างโคลงเคลงและไม่ปลอดภัยนะคะ ใจนึงก็อยากจะให้สถานการณ์ที่มันยากลำบากในตอนนี้มันดีขึ้นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นไพ่ Hermit นะคะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะรู้สึกเข็ดเขา ก็เลยทำให้เขาไม่รู้จะเข้าหายังไงก็ได้ อาจจะดูเงียบมากขึ้นหรือว่าเก็บตัวมากขึ้นสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เหมือนคุณจะหัวร้อนเหมือนกันนะคะ ชาวราศีกรกฎ แต่แค่ทำเป็นนิ่งหรือเปล่าเอ่ย The Fool นะคะ มีไพ่ The Fool เข้ามาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง จะไปทางไหน ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนเนาะ Justice นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Chariot นะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎด้วยกันเองนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่าง เป็นนักบิน นักแข่งรถ วิศวกร หรือคนที่ชอบความเร็วนะคะ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านภาษาก็ได้ สี่ไม้เท้านะคะ หลายท่านน่าจะครั้งหนึ่งเคยเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังและก็มั่นคงมากๆเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ แต่อยู่ดีๆมันมีมรสุมเข้ามานะคะ แล้วก็เลยทำให้ต่างคนต่างกระเด็นออกจากกันหรือยับเยินไปพอสมควร กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ เขาในตอนนี้ก็ยังมองว่าคุณเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกตัดสินมาแล้วว่านี่แหละคือคำตอบที่ใช่ที่สุด แต่ว่าไพ่ใบแรกมันขึ้น The Fool จริงๆมีไพ่ Major Arcana ถึง3ใบเลยนะ หลายๆท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ มีไพ่ The Fool เข้ามาใบแรกเหมือนเขาเองในตอนนี้อาจจะเดาใจคุณไม่ถูกเหมือนกันเนาะว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่หรือว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบ Justice หน่อยไพ่ใต้สำรับขึ้น9ถ้วย ส่วนลึกในใจอาจจะแอบอีโก้แรงเหมือนกันก็ได้ รู้สึกว่าตัวเองก็เลือกได้เหมือนกัน หรือในขณะเดียวกันก็ลองไปเลือกมาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่เจอคนที่ทำให้รู้สึกเติมเต็มหัวจิตหัวใจ หรือว่ารู้สึก อบอุ่นได้เหมือนที่รู้สึกกับคุณอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน Devil นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ถ้าเขาเคยไปทำอะไรที่นอกลู่นอกทางมาหวานมองว่าเขาน่าจะรู้ตัวแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาทำมันคือ หนทางไปสู่นรก ซึ่งมันไม่โอเคเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะคิดได้แล้วว่าควรจะกลับมาเข้าที่เข้าทางได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคุณที่ไปมีตัวเลือกทางเลือกหรือมีใคร หวานมองว่านี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ค่อนข้าง toxic มากๆเหมือนกัน ที่ต้องตัดสินใจว่าควรจะต้องทำยังไงต่อเนาะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ add เข้าไป บางทีเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เขาคิดหนักมากๆเหมือนกัน เพราะว่า อยู่กับคุณแล้วอาจจะทำให้เขารู้สึกมั่นคงและมีความสุข แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเดินต่อไปทางไหน จะเดินต่อไปยังไงเนาะ ขอหนึ่งใบให้ The Fool ค่ะ The Fool คืออะไรเอ่ย Strength นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ หรืออาจจะมีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ค่อนข้างยาก มันมีความผูกพันแต่ว่าบางทีมันเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เพราะไพ่ Strength อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีเนาะ เหมือนยังมีแรงดูซึ่งกันและกัน บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมองว่า เขาในตอนนี้เหมือนคนที่มีคำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว ว่ามันควรจะต้องทำยังไง มันควรจะต้องเป็นยังไง ติดอยู่ตรงที่ว่าในตอนนี้อาจจะรู้สึกเหมือนไม่รู้ว่าจะต้องใช้วิธีการไหน เพราะว่ามันเป็นไพ่ The Fool นะคะ บางทีก็อยากที่จะปิดตาแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาในตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ จากหน้าไพ่หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในชีวิตของกันและกันมานานพอสมควรนะ อาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันค่อนข้างเยอะนะคะ ความรู้สึกในเชิงชู้สาวที่เสน่หากันมากๆไม่ขึ้น แต่ว่ามันเป็นความมั่นคงและปลอดภัยทางจิตใจมากกว่า ความรู้สึกลึกๆในใจมากกว่าที่ทำให้ อยากที่จะ มีความสัมพันธ์นี้ต่อไปเนาะ แต่บางท่านถ้าเพิ่งมาเจอกันอาจจะต้องลองเช็คดีๆนะคะว่า เขามีคู่หรือมีเจ้าของหรือมีใครบางคนที่เขารู้สึกยึดติดอยู่ก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอกับคุณหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะมองคุณได้ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้อง ฝึกฝนตัวเองนิดนึงอะนะคะ หรือจัดการตัวเองนิดนึง เพราะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะค่อนข้างชัดเจนแล้วเนาะ อย่างที่เขาบอก มันเป็นความรักที่ทำให้เขารู้สึกกลัวนะคะ ในตอนนี้ มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาด้วย บางท่านอาจจะมีความสัมพันธ์ในเรื่องของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักเหมือนกัน เช่น ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกล แล้วก็เจอไม่ได้ สัมผัสไม่ได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการที่ตรงนี้มันขาดการเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ เขาบอกว่าคุณก็รู้นะ เขาอยากให้คุณเลือกนะคะ แล้วก็ให้ความชัดเจนมา เขาต้องการคุณในทุกเวลานะคะ คือหวานมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณน่ะเขาอาจจะรู้สึกแล้วล่ะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเข้าใจทุกๆอย่างแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย เราเหมือนเป็นอาการการเริ่มต้นใหม่ถ้าเคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะ อยากให้คุณเลือกเหมือนแสดงความชัดเจนมาว่าเหมือนแบบ ส่งสัญญาณมานิดนึงอะว่ายังอยากจะเลือกกันอยู่ไหมหรือเป็นยังไงบ้าง เพราะเขาเองอยากที่จะมีคุณในทุกๆเวลานะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกอื่นก็ได้นะในช่วงเวลาที่คุณอาจจะเงียบไปหรือว่าเฉยไปนะคะ ความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในฝั่งของเขาเขาไม่เพิ่มอีกค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรอีกเอ่ย เขาเสียใจนะคะ เขาบอกว่าเขาอะคิดถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะแล้วมันก็ ยากอะนะคะ คุณไล่เขาหรือเปล่า ครั้งหนึ่งคุณเคยไล่เขาไปหรือเปล่าเอ่ยถ้าคุณเคยไล่เขาหรือเคยทำพฤติกรรมหรือเคยทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการเขาหรือไม่ได้อยากให้เขาอยู่หรือว่าเขาไม่จำเป็นกับชีวิตของคุณเขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าคุณผิดพลาดนะที่คุณทำแบบนั้นนะคะเพราะว่าเขาไปจากคุณเพราะว่าคุณบอกให้เขาไปซึ่งจริงๆแล้วอ่ะบางช่วงเวลาที่เขาเงียบไปจากคุณเขาอาจจะแค่ต้องการพื้นที่ก็ได้ คือหวานมีความรู้สึกว่ามันคงมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกสับสนในเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วเขาอาจจะออกนอกลู่นอกทางหรือไปอยู่ในที่ของตัวเองอะไรแบบเนี้ยซึ่งจังหวะนั้นอาจจะทำให้คุณกับเขาไม่เข้าใจกันเนาะแล้วมันอาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างแสดงด้านมืดของตัวเองออกมานะคะ แต่ว่าณตอนนี้ถ้าถามว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคือ มันก็ มีหลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกบอบช้ำแหละเพราะอย่างที่บอกว่าหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีปัญหาที่เรื้อรังมานานไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรา 2-3 คนหรือปัญหาระยะทางหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เป็นจุดหนึ่งที่มันสร้างบาดแผลในความรู้สึกของคน2คนด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูซิว่าแนวโน้มเป็นยังไงบ้างเนาะ7เหรียญนะคะสถานการณ์อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะในช่วงเดือนนี้เนาะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังต้องรอไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนตัดสินใจการลงทุนอะไรไปถ้ายังไม่เห็นผลก็ใจเย็นๆก่อนละกันนะหลายท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคาดหวังการพัฒนาก็อาจจะยังค่อนข้างยากในช่วงเดือนนี้นะคะมีไพ่ The World เข้ามาด้วย The World เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้าย บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเดินทางมาถึงจุดจุดนึงที่จะต้องมีการหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนไป 10 ไม้เท้า เพราะว่ามันอาจจะรู้สึกว่าหนักหนาสาหัสมากเกินกว่าที่จะแบกรับมากกว่านี้แล้วก็ได้นะคะ มันมีความหนักอกหนักใจซ่อนอยู่ในนั้น ความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ด้วย The Moon อีกต่างหาก บางท่านถ้าอยู่ห่างไกลระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทำให้รู้สึกวิตกกังวลและไม่สบายใจ หรือถ้าอยู่ใกล้กันก็ยังรู้สึกเหมือนอ่านกันและกันไม่ออก ใกล้ก็เหมือนไกล เหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีนะคะ 9 เหรียญนะคะ ระมัดระวังอีโก้ไว้ด้วยนะ บางทีความเย่อหยิ่งและมั่นใจในตัวเองอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่ากำลังผลักไสไล่ส่งเขาออกไปนะคะ หรือบางทีการรู้เยอะเกินไปอาจจะทำให้เราไม่สบายใจซะเองเนาะ 4 ดาบค่ะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการหยุดนิ่งแล้วก็พักเบรก The Wheel of Fortune นะ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเท่าที่ดูจากหน้าไพ่ในวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างมันควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แล้วค่ะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ได้ดั่งใจเราที่เราคาดหวังเอาไว้ ก็ใจเย็นๆไปก่อน เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เริ่มผลัดเปลี่ยนบางอย่าง แต่ยังไม่เห็นผลก็ได้ เพราะฉะนั้นการค่อยๆดูสถานการณ์ให้มันเป็นไปอะหวานมองว่ามันน่าจะดีกว่าการรีบร้อนอะไรมากเกินไปในช่วงเดือนนี้เนาะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ด้วยสถานการณ์มันยังไม่นิ่งนะคะ มันเป็นล้อที่กำลังเคลื่อน ซึ่งเรายังไม่รู้หรอกว่ามันจะไปค้างอยู่ตรงไหน มันอาจจะค้างอยู่ตรงที่ต่ำที่สุดก็ได้ หรือมันอาจจะค้างในบนจุดที่สูงที่สุดก็ได้ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นล้อที่ยังหมุนอยู่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนมากไม่ได้ในช่วงเดือนนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวดูคำแนะนำค่ะ ไพ่บอกว่าให้ลองให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณนะ คนรักของคุณเขาสมควรที่จะได้รับโอกาสไหม ก็ต้องลองเช็ค อัตราการเต้นของหัวใจระหว่างคุณกับเขาให้ดีนะคะ ลองดูว่าความตั้งใจของเขาที่อยากจะทำในตอนนี้ คุณสามารถที่จะ รับรู้มันได้ไหมเนาะ Codependency ค่ะ มันอาจจะค่อนข้าง toxic อยู่นะคะในช่วงเดือนนี้ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาความขี้หึงขี้หวง หรืออาจจะ มีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่มันยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ง่ายเนาะ Romantic Feeling ค่ะ ปล่อยความรู้สึกออกมานะ Free yourself ค่ะ ให้อิสระกับตัวเองค่ะ แล้วก็ปล่อยแรงดึงดูดที่มีต่อกัน Chemistry นะ ถ้าคิดว่าความสัมพันธ์นี้ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ ก็ลองจูนเข้ากันดูแล้วกัน อาจจะต้องเพิ่มตรงนั้นนิดลดตรงนี้หน่อยเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปด้วยกันได้ ถ้าคิดว่ามันยังไปด้วยกันได้ก็ลองดูค่ะ ลองปล่อยความรู้สึกโรแมนติกออกมาหรือปลดปล่อยตัวเองออกมาให้ตัวเองรู้สึกเป็นอิสระมากขึ้น หลายท่านอยู่ในจุดที่ toxic มานาน เพราะว่าเราอาจจะแบกรับทุกอย่างมากเกินไป ตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไปบ้างแล้วลองดูว่าเราสบายใจที่ตรงไหน แล้วก็ปล่อยแรงปรารถนาของเราออกไป อาจจะทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดมันผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ โอเคค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎและนี่คือแนวโน้มความรักของสัมพันธ์พวกคุณในช่วงนี้ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะ ยังไงก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับพวกคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะพบเจอกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรัก ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับพวกคุณ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บาย